สวัสดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่าน วันนี้พาท่านมาที่สนามบินสุวรรณภูมิ สนามบินสุวรรณภูมิมีเนื้อที่ สองหมื่นสองพัน ไร่ ใหญ่เป็นอันดับสามของโลก ประเภทดีที่สุดวัดจากสิ่งอำนวยความสะดวก อยู่อันดับ หกสิบแปด ของโลก กำลังเช็คอิน จะไปไหนต่อติดตามมาครับประติมากรรมในสนามบินที่โดดเด่นดึงดูดความสนใจของนักท่องเที่ยว น่าจะเป็นเทพอสูรกวนเกษียรสมุทร เพื่อทำน้ำอมฤต โดยให้พระยาอนันตนาคราชพันของพระสุเมรุ แล้วชักกระเยาะไปมา ทำอยู่อย่างนี้นับพันพันปี และก่อเกิดตำนานเรื่องจันทรุปราคาและสุริยุปราคา จับเอาตอนที่ราหูแปลงกายเป็นเทพแอบดื่มน้ำอมฤตในขณะที่เหล่าอสูรอื่นๆ พากันหลงไหลอยู่กับนางอัปสรที่เกิดจากความมหัศจรรย์ของการกวนเกษียรสมุทร พระจันทร์และพระอาทิตย์เห็นราหูแปลงกายเป็นเทพแอบดื่มน้ำอมฤต จึงไปฟ้องพระนารายณ์ พระนารายณ์เอาจักรขว้างตัดร่างราหูเป็นสองท่อน แต่ไม่ตายเพราะได้ดื่มน้ำอมฤตราหูโกรธพระจันทร์และพระอาทิตย์เจอกันเมื่อไรจับกินทุกครั้งไป
กำลังนั่งเครื่องไปไหนคะ ไปไหนลูก ไปเที่ยวไหน
ไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์
ไปที่ไหนนะ
ประเทศฮ่องกง
ฮ่องกงใช่ใช่ใช่
For your own safety, please study the following demonstration, procedures, and signs. โปรดเก็บสัมภาระไว้ในที่เก็บของเหนือศีรษะหรือใต้ที่นั่งด้านหน้า Please stow all your belongings in the overhead compartment or under the seat in front of you. ห้ามวางบนตัก ห้ามวางกีดขวางทางเดินและทางออกฉุกเฉิน Do not place them on your lap, in the aisle, or at the emergency while seated. กรุณากลับไปยังที่นั่งของท่าน เมื่อมีสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดนิรภัย Kindly return to your seat when the seatbelt sign is on. และนี่คือวิธีการปลดเข็มขัดค่ะ This is how to release your seatbelt.
ก่อนเครื่องบินขึ้นและลง กรุณาเก็บอุปกรณ์ต่างๆเข้าที่ Prior to take off and landing, please stow all seat components. ทุกชนิดขณะเครื่องบินขึ้นและลง During takeoff and landing, all electronic devices must be turned off.
เที่ยวบิน ที จี หกศูนย์หก กรุงเทพฮ่องกง ระยะทาง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตร ความเร็วเหนือพื้นดิน หนึ่งพันเก้า ถึง หนึ่งพันแปดสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความสูงอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เมตร อุณหภูมิลบสี่สิบแปด องศาเซลเซียส เขาว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวจริงๆ แต่อยู่ภายในเครื่องปรับอุณหภูมิปกติไม่รู้สึกอะไร เส้นทางบิน บินผ่านจังหวัดสุรินทร์ เวียงจันทน์ เวียดนาม อ่าวตังเกีย เกาะไหหลำ
การบินไทยได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานนานาชาติฮ่องกงแล้วค่ะ และเราได้มาถึงก่อนกำหนดเวลาในตารางบิน สามสิบห้า นาทีค่ะ เวลาท้องถิ่นขณะนี้คือ สิบเก้านาฬิกา สิบสามนาทีค่ะ เพื่อความปลอดภัยกรุณานั่งประจำที่จนกว่าเครื่องบินจอดเรียบร้อยและสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดดับ เมื่อที่เก็บของเหนือศีรษะโปรดระมัดระวังสิ่งของที่อาจตกลงมาถูกตัวท่านหรือผู้อื่นได้ กรุณาตรวจสอบเอกสารการเดินทางและสิ่งของของท่านก่อนลงจากเครื่องค่ะ
หลังจากผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองแล้ว เดินทางต่อด้วยรถรับจ้างส่วนบุคคล ติดต่อรถและจ่ายค่าโดยสารผ่านแอป เข้าที่พักโรงแรม โนโวเทลซิตี้เกต อยู่ห่างจากกลางใจเมือง ยี่สิบสอง กิโลเมตร ค่าที่พักคืนละ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบสาม บาท รวมทั้งค่าภาษีและธรรมเนียม ไปชมบรรยากาศของโรงแรมกันเลยครับ